สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการศาสตร์ส่องสังคมค่ะ ดิฉันนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทัศนีพร วิสารสุวรรณกรค่ะ เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ค่ะ หลายท่านนะคะ เกิดและเติบโตนะคะ รวมทั้งพำนักอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์เป็นระยะเวลาอยู่หลายปีนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยจังหวัดนครสวรรค์ของเรานั้นนะคะ มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานนะคะ นับตั้งแต่สมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็ไล่มีพัฒนาการเป็นลำดับมาถึงในปัจจุบัน นะคะ ทีนี้เวลาเราพูดถึงจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยเรา จะเข้าใจในชื่อของจังหวัดนครสวรรค์ อยู่แล้วนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในอดีตนะคะ จังหวัดนครสวรรค์มีชื่อเรียกนะคะ ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์อีกหลายชื่อเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมืองพระบางนะคะ เมืองชอนตะวัน นะคะ ซึ่งชื่อเมืองเหล่านี้เนี่ยมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรอยู่นะคะ โดยเฉพาะคำว่าเมืองพระบางที่ปรากฏอยู่ในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในสมัยสุโขทัยนะคะ นครสวรรค์เนี่ยจะมีลักษณะเป็นพื้นที่ต่ำนะคะ แล้วก็ทางด้านทิศตะวันตกและทิศตะวันออกเนี่ยมีลักษณะพื้นที่ที่สูงขึ้นนะคะ แล้วก็ เป็นจังหวัดที่มีแม่น้ำนะคะไหลผ่านอยู่หลายสายด้วยกันนะคะ โดยเฉพาะเป็นจุดรวมของแม่น้ำสายสำคัญของไทยนะคะ เป็นจุดรวมของแม่น้ำที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะ ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ รวมกันอยู่ที่ปากน้ำโพนะคะ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าปากน้ำโพนะคะ ซึ่งอยู่ที่อำเภอเมืองของนครสวรรค์นี้เองนะคะ ด้วยความที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ เป็นจังหวัดที่มีแม่น้ำไหลผ่าน เพราะฉะนั้นก็จะมีลักษณะของความอุดมสมบูรณ์ โดยทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ จังหวัดนครสวรรค์ก็เลยเป็นจังหวัดที่มีผู้คนนะคะ เดินทางเข้ามาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก นับตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะคะ จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญทางด้านการเมืองยุทธศาสตร์การรบมาตั้งแต่อดีตนะคะ โดยเฉพาะปรากฏครั้งแรกเนี่ยก็คือในสมัยสุโขทัยนะคะ ในสมัยสุโขทัยที่เป็นศูนย์กลางความเจริญอยู่นะคะ จังหวัดนครสวรรค์ปรากฏชื่อครั้งนั้นว่าเมืองพระบางนะคะ โดยมีชื่อนี้นะคะอยู่ในศิลาจารึกหลักที่ 1 และหลักที่ 3 ค่ะ ในสมัยนั้นเนี่ยเมืองพระบางนะคะมีฐานะเป็นเมืองหน้าด่านนะคะของอาณาจักรสุโขทัยค่ะ เป็นเมืองหน้าด่านที่คอยกั้นข้าศึกนะคะจากลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งอยู่ด้านล่างจะยกขึ้นไปทางเหนือนะคะ ก็คือขึ้นไปถึงสุโขทัย เพราะฉะนั้นในสมัยสุโขทัยนั้นนะคะ เมืองพระบางหรือเมืองนครสวรรค์ของเรานะคะ เป็นรัฐกึ่งกลางนะคะ ที่เป็นรัฐกึ่งกลางระหว่างเมืองทางด้านทิศเหนือ และเมืองทางด้านทิศใต้นะคะ ในสมัยอาณาจักรสุโขทัยค่ะ ทีนี้พอพัฒนาการผ่านเข้ามาถึงอาณาจักรอยุธยานะคะ ในช่วงพุทธศักราชนะคะ 1893 ค่ะถึง 2310 นะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ อาณาจักรอยุธยานะคะจะเป็นศูนย์กลางอำนาจทางการเมืองการปกครองค่ะ ซึ่งจังหวัดนครสวรรค์นะคะก็ยังคงมีฐานะเป็นเมืองที่มีความสำคัญทางด้านการเมืองอยู่เช่นเดิมนะคะ เป็นเมืองประชุมพลค่ะ ซึ่งเราจะปรากฏนะคะฐานะของเมืองนครสวรรค์ในฐานะเมืองประชุมพลเนี่ยอยู่หลายครั้งมากนะคะ ในสงครามระหว่างอยุธยาแล้วก็พม่านะคะ เนื่องจากว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยพม่าและอยุธยามีการทำสงครามอยู่นับครั้งไม่ถ้วนนะคะ นครสวรรค์จะมีฐานะเป็นเมืองประชุมพลปรากฏขึ้นครั้งแรกนะคะ ในสงครามช้างเผือกนะคะ ในสมัยของสมเด็จพระมหาจักรพรรดินะคะ ซึ่งสงครามครั้งนี้เนี่ยพม่าได้มีการยกทัพนะคะ เข้ามาทางด่านแม่ละเมานะคะ เข้ามายังตากกำแพงเพชร และก็เข้าสู่นครสวรรค์ค่ะ ใช้เวลาเดินทัพตรงเนี้ยประมาณ 47 วันค่ะ แล้วก็อยู่ที่นครสวรรค์ โดยใช้นครสวรรค์นั้นเป็นเมืองในการประชุมพลนะคะ อยู่สักระยะหนึ่ง นอกจากนี้เนี่ย นครสวรรค์ในฐานะเมืองประชุมพล ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับพม่ามากกว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยจะปรากฏอีกอยู่หลายสงครามด้วยกันนะคะ อย่างเช่นสงครามคราวเสียกรุงศรีอยุธยานะคะ เมื่อปีพุทธศักราช 2112 นะคะ นครสวรรค์ก็จะมีฐานะเป็นเมืองประชุมพลนะคะ ซึ่งลักษณะนี้เนี่ยก็จะมีประโยชน์กับกองทัพของพม่ามากกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อผ่านเข้ามายังอาณาจักร ธนบุรีนะคะ ในสมัยที่พระเจ้าตากเป็นกษัตริย์เพียงพระองค์เดียวนะคะ พระองค์ทรงทราบถึง ความสำคัญของนครสวรรค์ที่เป็นเมืองประชุมพลของพม่า เพราะฉะนั้นพระองค์ก็เลยเปลี่ยนวิธีการรบใหม่นะคะ ด้วยการยกทัพไปรับศึกพม่านะคะ ไปรับศึกพม่าถึงชายแดนจะไม่ตั้งรับอยู่ที่ เมืองหลวงอีกต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยที่พระองค์ทรงเปลี่ยนวิธีการรบก็เป็นเพราะว่าพระองค์ไม่ต้องการให้กองทัพพม่าเนี่ยเข้ามาเหยียบย่ำที่สวนไร่นาของชาวบ้านนะคะ ไม่ต้องการให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนค่ะ ก็เลยยกทัพขึ้นไป ยังชายแดนนะคะ เพื่อ อีกประโยชน์อีกด้านหนึ่งก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้พม่าเนี่ยใช้นครสวรรค์นะคะ เป็นเมืองประชุมพลอีกต่อไปค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในสมัยธนบุรีนะคะ พม่าก็เลยหมดโอกาสในการที่จะใช้นครสวรรค์เป็นเมืองประชุมพลอีกต่อไปค่ะ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ก็คือรัชกาลที่ 4 ได้มีการทำสนธิสัญญาเบลริงกับอังกฤษนะคะ ในปีพุทธศักราช 2398 เป็นต้นมา สนธิสัญญาเบลริงเนี่ยเป็นสนธิสัญญาที่มีผลนะคะเกี่ยวกับเศรษฐกิจของเราโดยตรงเลย เพราะว่าเปลี่ยนเศรษฐกิจของไทยเนี่ยจากการค้าแบบพอยังชีพนะคะ จากเศรษฐกิจแบบพอยังชีพ เป็นเศรษฐกิจเพื่อการค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการค้านะคะ ในประเทศไทยเนี่ยขยายตัวมากขึ้น นะคะ ลักษณะนี้เนี่ยทำให้นครสวรรค์กลายเป็นเมืองที่มีบทบาทสำคัญทางการค้าเช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากว่าตัวนครสวรรค์นั้นเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีแม่น้ำไหลผ่านนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เพราะฉะนั้นเวลามีสินค้าที่จะล่องนะคะจากทางเหนือล่องลงมาทางด้านใต้นะคะ นครสวรรค์ก็จะทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการรวบรวมสินค้าจากทางเหนือ ด้วยความที่จังหวัดนครสวรรค์นั้นเป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ อย่างที่เรียนให้ทราบไปแล้วในตอนต้นนะคะ ว่าจังหวัดนครสวรรค์นั้นเป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของพื้นที่แล้วก็แม่น้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีผู้คนหลากหลายกลุ่มชาติพันธุ์นะคะ เดินทางเข้ามาอยู่ที่นครสวรรค์ของเรานะคะ ไม่ใช่แค่เฉพาะกลุ่มคนไทยเท่านั้นค่ะ แต่ยังมีกลุ่มคนจีนด้วยนะคะ ซึ่งกลุ่มคนจีนนี้เนี่ยเดินทางเข้ามาอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์หรือว่าพื้นที่นครสวรรค์นี้นับตั้งแต่อดีตแล้วนะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มคนที่มีบทบาทสำคัญทางด้านเศรษฐกิจของจังหวัดนครสวรรค์อย่างมากค่ะ ทีนี้กลุ่มคนจีนเนี่ยเวลาเดินทางเข้ามาอยู่ที่นครสวรรค์นั้น จะแบ่งอยู่หลายกลุ่มชาติพันธุ์ภาษาด้วยกันนะคะ แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยหรือว่ายังมีจำนวนคนจีนอยู่มากนะคะ ในจังหวัดนครสวรรค์ก็จะมีไหหนำนะคะ แล้วก็ชาวจีนแต้จิ๋วค่ะ ทีนี้เวลาชาวจีนที่เดินทางเข้ามาอยู่ในนครสวรรค์เนี่ยนอกจากที่จะเดินทางเข้ามาตั้งรกรากอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์แล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่ชาวจีนเหล่านี้นำติดตัวเข้ามาด้วยนะคะ ก็คือความเชื่อวัฒนธรรมนะคะ ธรรมเนียมประเพณีนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างศาลเจ้านะคะ ขึ้นอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์นะคะ หลายคนนะคะอาจจะเคยเข้าไปสักการะนะคะ หรือว่ากราบไหว้เทพเจ้าของชาวจีนนะคะ ที่อยู่ในศาลเจ้าของจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ที่มีชื่อเสียงแล้วก็ได้รับความศรัทธานะคะ จากชาวจีนในจังหวัดอื่นๆ หรือแม้กระทั่งในจังหวัดนครสวรรค์เองก็จะมีอยู่2ที่2ศาลเจ้าด้วยกันนะคะ ก็คือศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่หน้าผานะคะ รวมทั้งอีกที่หนึ่งนะคะที่สำคัญก็คือศาลเจ้าพ่อเทพรักษ์เจ้าแม่ทับทิมค่ะสองศาลนี้นะคะเป็นสองศาลเจ้าที่สร้างแรงศรัทธานะคะให้กับคนในจังหวัดนครสวรรค์ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยเชื้อสายจีน หรือว่าคนไทยเองก็ตามนะคะ ตรงนี้เนี่ยการที่คนจีนเดินทางเข้ามาอาศัยอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์นับตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะคะ คนจีนเหล่านี้เนี่ยจะมีลักษณะพิเศษก็คือเป็นเอกลักษณ์ของชาวจีนเลยนอกจากที่เขาจะทำการค้าเก่งแล้วนะคะ เขายังมีการปฏิสัมพันธ์นะคะ เชื่อมโยงวัฒนธรรมของตัวเองนะคะ เข้ากับวัฒนธรรมของท้องถิ่นได้เป็นอย่างดีค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ อีกสิ่งหนึ่งเลยก็คือคนไทยเองก็ต้อนรับนะคะ กับกลุ่มชาติพันธุ์อื่นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวัดนครสวรรค์ก็เลยกลายเป็นจังหวัดที่เป็นพหุสังคมนะคะ ทางวัฒนธรรมที่มีการผสมผสานนะคะ ระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์อื่นอยู่หลายกลุ่มเลย โดยเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์ไทยจีนนะคะ การที่จังหวัดนครสวรรค์มีศาลเจ้านะคะอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์อยู่หลายที่ด้วยกันนะคะทำให้เป็นจุดรวมนะคะในการเชื่อมโยงศิลปะวัฒนธรรมประเพณีนะคะระหว่างไทยกับจีนเข้าด้วยกันนะคะซึ่งกิจกรรมหนึ่งเลยที่เป็นประเพณีนะคะที่เกิดขึ้นทุกปีในจังหวัดนครสวรรค์นะคะก็คือประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพค่ะซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะที่อยู่ในนครสวรรค์นะคะได้สืบทอดประเพณีนี้เนี่ยมาหลายปีแล้วนะคะซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากคนไทยในนครสวรรค์เองด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยระหว่างชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะแล้วก็คนไทยในจังหวัดนครสวรรค์ก็จะมีความร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะมีการร่วมกันอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมนะคะของไทยและของจีนสิ่งไหนที่เป็นวัฒนธรรมที่สามารถจะเชื่อมโยงกันได้แล้วก็พยายามจะอนุรักษ์นะคะแล้วก็สืบทอดให้กับคนรุ่นหลังนะคะสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะเป็นประวัติศาสตร์ความเป็นมาของจังหวัดนครสวรรค์อย่างคร่าวๆนะคะสิ่งหนึ่งเลยที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็อัตลักษณ์สำคัญของนครสวรรค์ในด้านสังคมก็คือความเป็นพหุสังคม นะคะมีความหลากหลายทางด้านกลุ่มชาติพันธุ์แล้วก็แทบจะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ นะคะอันนี้ล่ะค่ะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่เป็นสิ่งที่จังหวัดนครสวรรค์มีนะคะแล้วก็ดึงดูดให้ผู้คนต่างๆเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะที่เราพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเมืองนครสวรรค์นะคะสาขาวิชาประวัติศาสตร์นะคะมีสาระดีๆนะคะที่เกี่ยวกับนครสวรรค์นะคะหรือว่าทางด้านสังคมเรื่องอื่นอีกนะคะเราก็จะได้นำมาถ่ายทอดนะคะให้กับทุกคนได้ฟังนะคะในช่องศาสตร์ส่องสังคมอีกครั้งนะคะถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้นะคะแล้วก็ชอบนะคะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามนะคะรายการสาระดีๆอื่นๆนะคะในช่องศาสตร์ส่องสังคมของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ได้อีกในโอกาสต่อไปสวัสดีค่ะ